เตรียมกุนเชียงที่เราจะทอดนะครับ หั่นตามชอบเลยนะครับ จะหั่นเฉียงหั่นกลมแบบนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ นำกุนเชียงที่เราจะทอดนะครับ ใส่ลงไปในกระทะเลยนะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ เล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับตั้งไฟกลางนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ รอจนน้ำเดือดนะครับ ครับเมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ก็คนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็รอนะฮะรอจนน้ำแห้ง ครับ พอน้ำเริ่มแห้งนะครับ เราจะตั้งไฟอ่อนลงนะครับ ตอนนี้น้ำมันจากกุนเชียงก็จะเริ่มออกมานะครับ ตั้งไฟอ่อนนะครับ เป็นไฟอ่อน นะ เดี๋ยวรอน้ำมันเขาออกมานะครับ แล้วก็ ทอดต่ออีกนิดนึง ครับนี่ฮะน้ำเริ่มงวดเริ่มแห้งนะครับ แล้วก็ได้มีน้ำมันนะฮะที่ออกมาจากกุนเชียงนะครับก็จะเป็นคราบมันๆแล้วก็ นะครับหมั่นพลิกหมั่นทอดนะครับคนหน่อยนึงครับเพื่อไม่ให้เขาไหม้นะครับ ลดไฟลงนิดนึง ครับกลิ่นหอมๆเริ่มมาแล้วนะครับกลิ่นหอมๆเริ่มมาแล้ว ครับนี่ฮะ เราก็จะได้นะครับกุนเชียงที่ หน้าตา ดูดีนะครับไม่แห้งนะครับ พอแล้วครับพอเดี๋ยวเราจะเอาไป จะทำเมนูผัดกุนเชียงนะครับข้าวผัดกุนเชียงก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ ครับเราก็จะได้กุนเชียงนะครับที่มี ลักษณะคือ ไม่แห้งนะครับนิ่มและก็ไม่ไหม้นะครับ ถ้าใครสำหรับกินกุนเชียงกับพวกข้าวต้มหรือกินเปล่าๆนะครับหรือทำเมนูอื่นที่ต้องการให้เกรียมกว่านี้ก็ทอดนานๆขึ้นได้นะครับ เห็นไหมฮะหน้าตาดูดีเลยไม่ไหม้ด้วยนะครับและนิ่มกรอบ กรอบนอกนุ่มในด้วยนะฮะแบบนี้แบบนี้นะครับ อร่อยเลยทีเดียว